ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ แผนกคดีแรงงาน ตรวจสำนวนประชุมปรึกษา แล้ววินิจฉัยว่าสาเหตุที่ลูกจ้างขาดงานไปในวันเสาร์หลายวันต่อเนื่องกัน เกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดจากหัวหน้าเก่า ลูกจ้างจึงไม่อาจขัดคำสั่งได้ ซึ่งลูกจ้างเป็นผู้แจ้งต่อฝ่ายบุคคลเองว่า ลูกจ้างประสงค์ลาออกเพื่อให้ได้รับเงินโบนัสและรางวัลพิเศษ พฤติการนี้ก็ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ลูกจ้างไม่ประสงค์ที่จะรอผลวินิจฉัยจากคณะกรรมการสอบสวนของนายจ้าง เพราะลูกจ้างเองก็ทำงานถึงระดับหัวหน้า ต้องรู้และเข้าใจถึงสิทธิประโยชน์ และผลได้ผลเสียจากการตัดสินใจของตัวเอง ดังนั้นการใช้ดุลพินิจในการยื่นหนังสือลาออก จะต้องผ่านกระบวนการไตร่ตรอง โดยละเอียดรอบคอบเป็นอย่างดี จะเป็นการบีบบังคับหรือข่มขู่ได้ยังไง ดังนั้นเมื่อเป็นการลาออกไม่ใช่การเลิกจ้าง ลูกจ้างจึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมและค่าชดเชยจากนายจ้าง ส่วนที่ลูกจ้างอุทธรณ์ว่าศาลแรงงานภาค 2 วินิจฉัยไม่ตรงตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสำนวน ลูกจ้างไม่ได้เป็นผู้แจ้งต่อฝ่ายบุคคลว่าประสงค์จะลาออก แต่นายจ้างมีหลักฐานหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ในขณะที่ลูกจ้างยังไม่รู้เลยว่าบริษัทจะลงโทษยังไง ลูกจ้างก็ชิงเขียนใบลาออกซะก่อน นั่นคือลูกจ้างมีวัตถุประสงค์แค่ค่าตอบแทนพิเศษ แต่ลูกจ้างอ้างว่าฉันไม่ได้มุ่งเน้นการพิจารณาถึงสิทธิ์ในการได้รับเงินโบนัสตามสิทธิ์ของลูกจ้าง จึงเป็นการรับฟังพยานหลักฐานที่ไม่ชอบคำพิพากษาส่วนนี้ของศาลแรงงานภาค 2 ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น อุทธรณ์ของลูกจ้างล้วนเป็นการโต้แย้งดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลแรงงานภาค 2 เพื่อให้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ รับฟังข้อเท็จจริงให้เป็นไปตามที่ลูกจ้างอุทธรณ์เพื่อนำไปสู่ข้อกฎหมายที่ว่าลูกจ้างไม่ได้สมัครใจลาออก และนายจ้างเป็นฝ่ายเลิกจ้างลูกจ้าง เป็นการอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ซึ่งห้ามอุทธรณ์ตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พ.ศ. 2522 มาตรา 54 วรรค 1 ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษไม่รับวินิจฉัย พิพากษายกอุทธรณ์ของลูกจ้าง
ก่อนที่จะไปฟังบทสรุปของคดีนี้ ใครที่สนใจศึกษาคดีแรงงานในแบบที่เข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตาม LAWเคลียร์เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ
สรุปสั้นๆ คดีนี้ลูกจ้างฟ้อง 7 ล้านกว่า อ้างว่าถูกบังคับให้เขียนใบลาออก นายจ้างให้การว่าลูกจ้างทำผิดแล้วโดนสอบสวน เพราะไม่ทำงานตามสัญญาและมีการกลับบ้านก่อนเวลาเลิกงาน แต่ผลการสอบสวนยังไม่ออกเลย ยังไม่รู้ว่าบทลงโทษคืออะไร ลูกจ้างก็ไปเขียนใบลาออกเอง จึงไม่ใช่การบังคับให้เขียนใบลาออกตามที่